เอา 1X เอา เฮ้ย 11:39นะขบวน76ช้า วันนี้ช้า40นาทีนะครับ76นี่มาถ่ายทุกวันเลยจริงๆช่วงนี้ วันนี้มี553นะวันนี้28แล้วกันนะวันนี้28นะมี553นะ27หยุดนะครับ553มาก่อน75นะครับ53น่าจะอาจจะหลีก434นะแถวแถวอาจจะหนองพวงก็ได้นะ ขบวน553นะครับ แต่ว่าถ้าอากาศร้อนผมก็อาจจะไม่ได้ไปนะครับ เดี๋ยวรอไปดู บรรยากาศหลีกตอนเย็นแล้วกัน เอ้ย ไม่มีเสียงหวีดนะ เอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว76โอ้โห1138นะครับความเร็ว100นะครับ นี่ มันเหมือนมีวัวคนเลี้ยงวัวอยู่ข้างหน้านะครับ นู่นนะครับ ชนไหมถ้าชนผมขับรถไปดูเลยนะ <laughs> เออ ไม่ชนนะ ถ้าชนก็รถช้าอีก ไม่ชนนะครับ ไปแล้ว ตอนนี้เที่ยง 38นะครับขบวน434ตามเวลานะครับ553หลีกอยู่ บ้านเหลื่อมนะครับ ก็ คือผมเห็นโอ้โห ผมเห็น559อยู่ในระบบด้วยนะครับไม่แน่ใจว่า จะออกมาหรือเปล่านะตอนนี้นะ เอา59ก็คือ ถ้าออกมาเร็ว จะมาถึงบัวใหญ่ประมาณ 5:30 นะครับ แต่ผมคิดว่า คือ559จะถึงแก่งคอยแล้วนะตอนนี้ แต่ว่าผมคิดว่าเขาน่าจะจอดอยู่แก่งคอยแล้วออกคำแน่นอน อันนี้อยู่สูงหน่อยนะครับต้นไม้บัง ออกมาแล้วครับ434นะครับรถท้องถิ่น เดี๋ยววันนี้เราน่าจะได้ดู553 554มั้ง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ส่วนมากมันจะ มี สิ่งที่ผิดพลาดนะที่ <laughs> ไม่ได้ดูนะครับ คิดว่า553เอ้ย554น่าจะประมาณ ออกก่อน439นะครับ โอ้434ทำไมลงรอบเร็วจังนะ โหเร่งขึ้นเนินยังลงรอบ บางคันนี่ไม่ลงนะ นี่1043โอ้ลงรอบเร็วมาก เสียงหวีดก็แหบ เสียงท่อก็แหบ043นะครับ มีผู้โดยสารไหมเดี๋ยวดูก่อน จอดทุกป้ายนะครับถึงบัวใหญ่เอ้ยถึง แก่งคอย 5:10 นะครับออกบัวใหญ่เที่ยง 20สมัยก่อนนะครับสมัยเป็นสถานีเก่าแล้วก็สมัยเป็นหมอนไม้นะครับ ออกเที่ยง 22นะครับ สมัยก่อนนะครับ ถึงแก่งคอยไม่รู้เท่าไหร่โอ้มีผู้โดยสารนะ เพราะว่าผู้โดยสารเขาจะเดินทางไปตลาดนะบางแม่ค้าบางคนก็ ไปซื้อของนะครับ มาขาย นี่ขนาดวันธรรมดานะดูดิคนยังเยอะเลยนะ มีรถไฟนะครับใช้บริการ ค่าตั๋ว4 บาทนะจากบ้านผมเนี่ยถ้าเป็นเด็ก2 บาทเองนะครับ ถ้าเด็กเล็กจะไม่เสียนะแต่ถ้าเด็กโตขึ้นมานิดนึงจะเสีย2 บาทนะครับ เด็กเล็กๆจะไม่เสียเลย ตอนนี้ บ่ายโมง 17นะขบวน553นะครับ มาก่อน75นะครับ บ่ายโมง 17เอง มาก่อนเวลา145นาทีนะครับ เมื่อวานหยุดนะเมื่อวาน วันนี้มา ขากลับก็น่าจะเร็วอยู่นะครับน่าจะก่อน439อาจจะไปหลีก439น้ำไม่หนองพวงก็บ้านเหลื่อมเลย ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มาแล้วมาแล้ว ลมดีนะแต่แดดร้อน คือแดดเหมือนไม่แรงนะแต่แบบ ร้อนมากนะครับ แดดมันดูเหมือน แบบเหมือนมันจะไม่แรงใช่ไหม โอ้โหแต่ความร้อนนี่สุดยอดเลยจริงๆ นี่ครับมาแล้วครับ โอ้มีน้ำมันด้วยนะวันนี้ ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ น่าจะทำขบวนแยกไปเลยเนาะ แล้วน้ำมันมาบัวใหญ่อะไรเงี้ย หรือมันไม่เยอะหรอ ขบวน553นะครับ ตู้คอนเทนเนอร์เกลือ เฮ้ย ไปเร็วมาก ไปเร็วมากโอ้โห เต็มพิกัดเลยมั้งน่ะ โอ้โห553แล้วลงเนินนะมันลงเนิน อ่ะเดี๋ยวออกมาดู75อีกนะครับ ตอนนี้บ่ายโมง 59นะครับขบวน75นะครับ ช้า11นาทีเองนะครับ แต่เหมือนดูเหมือนจะช้าเพิ่มหรือเปล่า วันนี้28นะวันที่28นะครับ ขบวน59ตอนนี้จอดอยู่ แก่งคอยนะเขาไม่ออกหรอกนะครับเขาบอก59นี่ยังไงก็รอออกค่ำ มาก่อนเวลา200นาทีก็คือแหมถ้าเขาออกตามหลัง439มานี่จะ โอ้โหมันจะเป็นแบบในรอบหลายปีเลยนะในรอบปีเลยแหละ คือเขายังไงเขาก็ไม่ออกครับ เพราะว่าผมมาถ่ายเป็นปีแล้ว ผม ไม่เคยถ่าย43เอ้ยไม่เคยถ่าย559ตอนกลางวันเลย เดี๋ยวรอดูนะครับ75มาแล้ว ด่วน75มาแล้วนะครับรถด่วน75นะครับ ขบวน75นะครับ ความเร็ว100นะครับออก กรุงเทพประมาณ8 โมงกว่าๆนะครับ ถึงหนองคายก็5 โมง 5 โมงกว่านะครับ <laughs> นาทีนี่ไม่ค่อยแน่ใจเลย ออกแก่งคอยมาประมาณ10 โมง 10 โมง 20นี่แหละ20กว่าๆนี่แหละ ถึงบัวใหญ่บ่าย 2นะครับบ่าย 2บ่าย 2นิดๆบ่าย 2 3 นาที 4 นาที บ่าย 2 4 นาทีนะครับ ตามเวลานะครับถ้าตามเวลา เอ๊ะเขาเปิดบีดอะไรเมื่อกี้ ดูความเร็วนะครับ เรียกได้ว่าเร็วสะใจ โอ้โห โอ้โห ใช่คันที่แอร์เสียปะเนี่ยโอ้โห วันนี้เอาคันนำ คันใหม่นี่มาอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ ตอนนี้ 4:12นะครับขบวน439เหมือนได้ยินเสียงมาแล้วนะครับ ตามเวลาออกหนองพวง 4:14นะครับ ยังไม่เห็นรถเลยแต่ได้ยินเสียง เพราะว่าลมมันพัดลมมาทางนี้ ลมมันพัดเสียงมาฝั่งนี้ด้วย554หลีกอยู่บัวใหญ่เฉยเลยนะไม่ปล่อยมาเฉยเลย แสดงว่าโหลดช้าอยู่นะเนี่ย มาแล้วครับนู่นครับ มาแล้วนะ439นะครับ วันนี้วันพฤหัสเดี๋ยวดูว่าจะมา4คันหรือเปล่า เสียงดังๆนี่อาจจะมา4คันก็เป็นได้นะ ครับมาแล้วครับ โอ้แดดร้อน แดดแรงมากนะครับช่วงบ่าย ดูไกลๆเหมือน เฮ้ย โอ้โหมองไม่ชัดนะเหมือน2คันนั่นแหละนะครับ เฮ้ยเหมือน4คันนั่นน่ะ ดูจากปล่องระบายความร้อนบนหลังคานะครับ อ๋อ4คัน4คัน มา4คันอีกแล้ว ใช่เปล่าวะนะ ใช่นะผมดูจากปล่องผมดูในกล้องนะดูจากปล่องรังผึ้งนะบนหลังคานะ ครับ ว่าเพราะว่ารถก็เสียงดังด้วยนะแล้วก็ เขาเรียกว่ารถมันเสียงดังนะแล้วก็วันนี้เป็นพฤหัสนะครับ พฤหัส ก็มีงานวันศุกร์นะครับเดี๋ยวรอดูกัน น่าจะขึ้นส่วนมาก มาแล้วคืองานน่ะจะมี ส่วนมากมันจะมีที่จัตุรัสแล้วก็ลำนารายณ์นะครับ เป็นงานเที่ยวเขื่อนช่วงนี้น้ำในเขื่อนก็ยังไม่มีนะ ดูเสียงดิเนี่ยคือ4คันนะมันจะเสียงดังกว่า2คันนะครับ ยืนอยู่นี่ ไปไม่ มาแล้วมาแล้ว ควันดำนี้น่าจะ1037นะครับ ควันดำๆอ่ะ อีกคันหนึ่งน่าจะ1033หรือเปล่าโอ้โหลั่นคู่เลยนั่นน่ะ ดูควันเลย4คันนะครับโอ้งานมีบ่อยๆเลยนะครับช่วงนี้ โอ้โหแต่หน้านี่ไม่โดนแดดเลย โอ้โห1037 1033มาแล้ว เสียงดังมากลั่นคู่เลย2คันนี้439นะมา4คันนะครับวันนี้ พรุ่งนี้ก็จะเป็นชุดนี้เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ 4:53นะขบวน554นะครับมาแล้วนะครับ มาออกก่อนเวลานะครับ554วันนี้มาดูต่ำๆหน่อยนะครับเดี๋ยวดูล้อเดี๋ยวส่องดูล้อ หลีก439นะแล้วค่อยออกนะครับ ก็มาอยู่ฝั่งนี้นะเพราะว่าแสงมันเข้าฝั่งนี้ ไม่เปิดไฟนะครับ ไม่เปิดไฟ ขึ้นเนินนะครับ โอ้เร็ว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 5106นะครับเร็วมากเอ้ย โอ้ย 554ไปแล้วอุ้ยเร็วจังอะ โอ้5106ทำไมกำลังดีจังเลย ว้านี่ครับถ้ารถมีกำลังนี่วิ่งเร็วมากนะครับ หรือว่านี่เขาเร่งมาตั้งแต่ออกบัวใหญ่เลย เร่งแบบไม่ผ่อนเลย ตรงนี้มันจะมีข้อต่อนะครับ หมดแล้วนะครับรถไฟมี559มา เกือบ2 ทุ่มดูก่อนว่าจะได้มาถ่ายหรือเปล่า ไปแล้ว อาจจะได้มาส่องไฟถ่ายเหมือนเมื่อวาน เดี๋ยวพาไปถ่าย ขบวน559นะครับ ทุ่มหนึ่งประมาณทุ่ม ตอนนี้ประมาณทุ่ม ประมาณทุ่ม8 นาที ถ่าย559นะครับ ดูว่ามันจะมืดขนาดไหน <laughs> ยังมืดอ่ะ ดูยังมืดแล้วครับ ถึงสะพานแล้ว บน559เนี่ยมาเร็ว โอ้โหน่าจะมาเร็วกว่านี้เนาะ ตอนนี้ประมาณทุ่ม 10 นาทีนะครับ ทุ่มนิดๆเนี่ยมืดแล้วนะ ไม่รู้รถมายัง ถึงแล้วนะครับ หยุด 1 ทุ่ม 18 นาทีนะครับขบวน559นะครับ นู่น ขบวน559วันนี้มาก่อนเวลา100ประมาณ106เท่าไหร่วะผมลืมว่ะ ประมาณ160กว่านาทีแล้วกันนะครับประมาณนี้ก่อนเวลานะครับ1 ทุ่มนิดๆนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาถ่าย559เลยนะครับ นี่จะเป็นครั้งแรกของเรานะครับของคลิปนี้เลย แต่ โอ้โหมาดูดิดูบรรยากาศดิ มาอย่างมืดเลยนะ นู่นนะครับหมู่บ้านก็อยู่ข้างในนะครับเป็น หมู่บ้านนะครับนู่นนะครับ559มาแล้ว ดูซิว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวผมดันแสงขึ้นสูงๆเลย ผมดันขึ้นแบบสูงๆเลยนะครับ อุ้ย หลุมตกหลุม559แต่อาจจะแหลกหน่อยนะครับ มาแล้วครับนู่นครับ559ครั้งแรกนะครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวรอรถมาใกล้ๆดีกว่ามองไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้โห มาแล้วใกล้ถึงแล้วอู้ยุง อุ้ยเปิดบีดเฉยเลย ยุงนะครับอุ้ย ยุงเยอะมาก ยุงไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่กลัวแตนนะ เดี๋ยวขอ 1x แล้วกันนะครับ 2x กัน เอา 1x เอา เฮ้ย ขบวน559นะครับ โอ้โห โอ้ยมันเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห นี่คือ559นะครับ ครั้งแรกนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย ดูไฟสว่างมาก ไฟทั้งไฟรถทั้งไฟฉายนะครับส่องมา โอ้โหสว่างเหมือนกันนะเนี่ย ไป